แทโฮน่ะก็ตะเกียกตะกายคลานขึ้นบันไดเพื่อหนี ฝั่งกีฮุนก็วิ่งเข้าไปซ้ำแต่ก็โดนแทโฮถีบจนเขาตกลงมาจากบันได และแทโฮก็ได้หนีไปอีกครั้ง ด้วยความแค้น กีฮุนน่ะก็ลุกขึ้นหยิบมีดและวิ่งตามไป แทโฮก็วิ่งหนีเข้าไปในห้องแล้วห้องเล่า จนในที่สุดเขาก็ไปเจอเข้ากับทางตัน ไม่มีทางให้หนีอีกแล้ว พอหันกลับมา กีฮุนน่ะก็ยืนรออยู่แล้วด้วย กีฮุนที่มีมีดก็ค่อยๆย่องเข้ามา โดยฝั่งแทโฮที่ไม่มีอะไรเลยก็หยิบรองเท้าขึ้นมาเพื่อสู้ แต่ดันโชคดี รองเท้าของเขาสามารถจัดการกับมีดของกีฮุนจนหลุดจากมือไปได้ จากนั้นเขาก็เข้าไปบีบคอกีฮุนอย่างหนัก พร้อมกับพูดคำเดิมซ้ำๆว่าตายซะตายซะ แต่แล้วกีฮุนนั้นก็สามารถสลัดออกมาได้ และซัดหมัดเข้าไปเต็มๆหนึ่งที จนแทโฮนั้นล้มไป ตอนนี้แทโฮที่ไม่คิดจะสู้อีกแล้ว ก็พยายามที่จะคลานหนี แต่กีฮุนน่ะก็ขึ้นไปครอบบนตัวของเขา และกระหน่ำหมัดใส่ไม่ยั้ง จากนั้นก็บรรจงบีบคออย่างหนัก